คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกัน เช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้ม ครับก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดมาตามสูตรเรียบร้อยครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อย นะครับถูกผิดก็ว่าไปตามสูตรนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหลุดมีเข้า ถ้าชอบถึงตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจ ของทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับก่อนจะไปวัน จันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับเรามาย้อนกลับไปดูเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับผลงานที่ผ่านมาสักนิดนึงนะครับ แปดสามสองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง ใครเข้าถูกตัวได้เหนือได้ใต้ ออกมาได้ยังไง สองศูนย์ศูนย์สอง ไม่มีมีแต่เลขสองนะครับตารางบินของเราถือว่า ผิดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับให้วิ่งรูดที่สี่และก็สองนะครับมาที่เลขสอง ทั้งเหนือทั้งใต้ อ่ะ สายวิ่งสายรูดรอดนะครับคู่เจาะที่จำให้นะครับหลักสี่ไม่มีหลักสองไม่มีสองศูนย์นะครับมีสองสอง สองสาม สองสี่นะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับคู่เจาะที่จับให้ นะครับ รอดแต่สายวิ่งสายรูดนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับมาตามกันต่อสำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปตามสูตรเช่นเคยถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ทุกทุกสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมครับ อ่ะเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยครับไปที่ตารางวินก่อนเลยนะครับคัดไม้หกตัวเช่นเคยครับสำหรับตารางวินของเรา นะครับ ตารางวิน ตัวแรกนะครับ ไปที่เลขสี่ก่อนเลย สี่ สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับตารางวินของเรานะครับ ใครชอบตัวไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะครับจะวินสองตัวสามตัวก็แล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยนะครับ อ้าวลืมลงวันที่ให้อ่ะเดี๋ยวลงวันที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจันทร์ ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีหกเจ็ด ฝ่าวไล ฝ่าวไล จะลืมลงวันที่อ่ะไม่เป็นไรนะครับ จันทร์ที่ยี่สิบแปด สี่เจ็ดสองหก สี่สองหกเจ็ดแปดศูนย์นะครับตารางบินหกตัวนะครับ พูดผิดพูดถูก เหมือนจะถูก แล้ววันนี้อ้าวสายวิ่งสายรูดนะครับ สองตัวเด่นเช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เดี๋ยวดึงตัวเด่นออกมาให้สองตัวนะครับคัดตัวเด่นมาให้สองตัวเช่นเคย สายวิ่งสายรูดของเรานะครับ โอ้ งวดที่แล้วสี่สอง วันนี้ก็มาตกที่ตัวเลขเดิมเลยนะครับ สายวิ่งสายรูดของเรา ตกที่เลขสี่ แล้วก็เลขสองเหมือนเดิม ได้สี่กับสองเหมือนเดิมนะครับ สงสัยเลขจะวนเวียนอยู่ แถวแถวเดิมนี่แหละ ได้ตัวเดิมเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเราตัวเด่นๆนะครับสี่กับสอง สี่แล้วก็สองนะครับ เดี๋ยวจับคู่เจาะให้นะครับจับคู่เจาะให้ สองคู่เจาะที่จับ ตัวที่จะนำมาจับคู่นะครับ อันแรกได้หกกับเจ็ด ส่วนอันที่สองได้เจ็ดกับแปด อ่ะเลขซ้ำกันนะครับเลขเจ็ด ซ้ำกันนะครับก็จะเหลือสามตัวอ้าวหกคู่หกชุดครับสำหรับวันนี้ นะครับสูตรแรกได้หกกับเจ็ดสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปด เจ็ดมาซ้ำกันก็จะได้หกเจ็ดแปดอ่ะเหลือหกเจ็ดแปด ถ้าเลขไม่ซ้ำมันจะได้สี่ตัวนะครับวันนี้เลขเจ็ดมันซ้ำกัน หก เจ็ดแล้วก็เจ็ด แปด เลขเจ็ด ก็เหลือหก เจ็ด แปดอ่าไปตามนี้เลยครับ หลักสี่ก่อนเลยสี่ หก สี่ เจ็ด สี่แปด นี่นะครับ หลักที่สอง สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สองหก สองเจ็ด สองแปด ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะเบิ้ล งวดนี้นะครับ เลขเบิ้ลที่น่าสนใจงวดนี้ก็จะเป็นสองสองและก็เจ็ดเจ็ด นะครับเดี๋ยวติ๊กไว้ สองสองกับเจ็ดเจ็ด เนี่ย เขียนไว้น้อยๆก็พอ อ่ะ ถ้าคนที่ชอบเลขเบิ้ลนะครับ ตัวเบิ้ลชอบสองสองกับเจ็ดเจ็ด เอาตัวเน้นล่ะ ตัวเน้นสี่คู่สี่ชุดนะครับ ที่ผมชื่นชอบนะครับสี่คู่สี่ชุด จะเน้นให้นะครับ เพื่อให้มันน้อยลงนะครับผมชอบ ที่นำมาจับคู่นะครับ เลขเจ็ดก็เป็นสี่เจ็ด สองเจ็ด นะครับเอาติดเจ็ดไว้ก่อน อ่ะหลักสี่ให้สี่แปด สองแปด อ่ะติดเจ็ดกับติดแปดเนาะ สี่เจ็ด สี่แปด สองเจ็ด สองแปดนะครับ สี่หก สองหกก็กันไปด้วยนะครับถ้าใครชอบเลขเลขเบิ้ลก็แนะนำสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่ะไปตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับ เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ